ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอมพาทุกท่านเข้ามาดูแบบบ้านสวยๆเนาะอยู่โซนสุขสวัสดิ์หรือว่าประชาอุทิศโครงการนี้เขาเรียกโครงการอะไรนะคะน้องชุขา
อ๋อโครงการนี้นะคะชื่อโครงการ The Modest ค่ะประชาอุทิศสุขสวัสดิ์นะคะที่นี่ค่ะเป็นความสมบูรณ์แบบของการเริ่มต้นบนสังคมคุณภาพค่ะ
ค่ะพี่ซิขาตะกี้จะมีอยู่สองแบบสองไทยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบบเขาอะค่ะ
เป็นทาวน์โฮมแบบบ้านฮาจิเมะค่ะ แล้วก็อ่ารีนะฮาจิเมะนี่จะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำสองรถค่ะรีนะก็เป็นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำสองรถรถสองคัน
อ๋อดีค่ะน้องชูว่าโครงการนี้แบบว่าคือโดยโดยรวมแล้วเอ่อคิดว่าน่าอยู่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้เข้าไปดูบ้านตัวอย่างนะคะบ้านเนี่ยเข้าไปดูแล้วน่าอยู่มากๆเลยค่ะแล้วก็มีการสร้างในแบบของสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเห็นว่าได้แรงบันดาลใจมาจากโอกินาวาที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
โอ้โหดีงามมากถือว่าน้องชูนี่ละเอียดมากเลยเอ่อพื้นที่ตรงนี้ที่พี่ซิกค่ะอยู่ใกล้อะไรนะที่พี่ซิกบอกโรงเรียนอะไรนะพื้นที่
โรงเรียนสารศาสตร์วิทยา แล้วก็โรงพยาบาลบางมด คือใกล้แหล่งเรียกว่าแหล่งสำคัญสำคัญ
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
เหมาะกับการอยู่อาศัยทุกอย่าง
ค่ะโครงการเดอะโมดิตนี่เขามีกี่สะกี่กี่โครงการนะน้องชุมีมีโซนอื่นโซนอื่นอีกไหม
อ่าโซนอื่นนะคะก็จะมีโซนนนทบุรีนะคะโซนรังสิตนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะประชาอุทิศเห็นว่าจะมีขยายไว้อีกหลายๆที่ด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีงามมากเนาะเนื่องจากว่าของเขาต้องเรียกว่ามีความเพียบพร้อมมากทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลโดยละเอียดสำหรับโครงการอื่นๆนะคะเอ่อน้องชูขาเพจของหนูชื่อเพจอะไรนะคะแจ้งเพจและเบอร์โทร
ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะไปที่เพจชุติมาค้าที่ดินได้เลยนะคะแล้วก็
เบอร์โทรด้วยค่ะ
ติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะเบอร์โทรค่ะ
ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ค่ะ
ค่ะพี่ซิกล่ะคะพี่ซิกขาเป็นเพจอะไรคะ
เพจบ้านที่ดินเงินสดเงินผ่อนค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะพี่
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ ห้า หก หก ห้า เก้า
ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ ห้า หก หก ห้าเก้า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวย้ำอีกนิดนึงที่นี่มีเฉพาะโครงการนี้นะคะ มีถึง สี่ร้อยห้า ยูนิตนะคะ
โอ้ดีงามมาก สี่ร้อยห้า ยูนิตใช่ไหมคะพี่อ๋อค่ะนะคะสอบถามข้อมูลมาได้ของพี่จอมอสังหาหลากหลาย
ค่ะ
by พี่จอม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ย้ำค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ